การแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยของคนจนในชุมชนเมืองตามโครงการบ้านมั่นคง ที่เริ่มต้นเมื่อกว่า 5 ปีที่ผ่านมา นอกจากเกิดรูปธรรมการพัฒนาแนวใหม่ ที่เน้นให้ชาวชุมชนลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาของตนเอง พร้อมเปิดพื้นที่การมีส่วนร่วมอย่างหลากหลาย ของทุกภาคส่วนในชุมชนท้องถิ่น ส่งผลให้ชาวชุมชนคนจนเมืองสามารถยกระดับคุณภาพชีวิต มีที่ดินที่อยู่อาศัยอันมั่นคง แข็งแรง และกลายเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศ
ซึ่งชุมชนของเราตอนนี้ก็ได้ทำบ้านมั่นคงไปก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ200 กว่าหลังคาเรือนนะครับตอนนี้ก็ยังมีพี่น้องที่ยัง เป็นคนจนที่ยังไม่มีบ้านมั่นคงอีกเยอะนะครับในกรุงเทพมหานครอยากให้พี่น้องของเรามีบ้านเหมือนกับชุมชนบางบัวนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือคนจนต้องช่วยคนจนกันเองนะครับไม่มีใครได้ช่วยเราได้ ถ้าคนจนไม่ช่วยกันก็ไม่มีบ้านมั่นคงครับ
การแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยของคนจนพร้อมกันทั้งเมือง คือยุทธศาสตร์สำคัญในการขับเคลื่อนโครงการบ้านมั่นคง ซึ่งในพื้นที่เขตบางเขน นอกเหนือจากกลไกการทำงานร่วมกันหลายฝ่าย ที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงในรูปแบบของคณะกรรมการเมือง และเครือข่ายองค์กรชุมชนเมืองระดับเขตแล้ว การขับเคลื่อนโครงการบ้านมั่นคงในเขตบางเขนนี้ ยังมีเรื่องของกองทุนเพื่อการพัฒนาที่อยู่อาศัยระดับเขต เป็นกลยุทธ์สำคัญอีกประการหนึ่ง นัยยะสำคัญของกองทุนเพื่อการพัฒนาที่อยู่อาศัยเมืองบางเขน คือ การบริหารจัดการกองทุนของชาวชุมชน โดยชุมชน เพื่อการแก้ไขปัญหาและพัฒนาด้านที่อยู่อาศัยร่วมกัน ของชาวชุมชนเมืองบางเขนทั้งเมืองนั่นเอง
ในเรื่องของกองทุนเมืองบางเขนเนี่ยมันมาจากความเดือดร้อนของชาวบ้านที่สร้างบ้านมั่นคง แล้วมีการ เบิกจ่ายในเรื่องของงบประมาณเนี่ยซึ่งเงินตรงนี้มันลงมาช้ามาก ไม่ทันกับการที่ชาวบ้านสร้างบ้านแต่ละหลัง จึงมีการรวมตัวกัน ตั้งกองทุนเมืองขึ้นมาเพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับคนที่สร้างบ้าน กองทุนตัวนี้ มาจากเรื่องของเงินออมหุ้นแล้วก็เงินของสวัสดิการเงินกองทุนตัวนี้มีอยู่ประมาณ5ล้านกว่าบาท ส่วนในเรื่องของการบริหารจัดการก็คือ เราจะดูเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านในเครือข่ายของกองทุนเมืองเนี่ยอย่างเช่นว่าคนนี้ตั้งงบเบิกไปแล้ว แต่ว่าเงินยังไม่ลงมา ก็จะมีการเข้าที่ประชุมร่วมกันว่าคนนี้มีความเดือดร้อนต้องใช้เงินกองทุนเนี่ยบ้านเนี่ยจำนวนกี่หลัง เราก็จะมีการอนุมัติกันในเครือข่ายนะคะแล้วก็ มีการโอนเงินให้หลังจากที่ว่าเงินที่คุณลงไปสร้างบ้านแล้วแต่ว่าพพช.โอนเงินกลับมาให้เบิกได้ก็จะเอาเงินตรงนี้มาคืนให้กับกองทุนเพื่อจะให้พี่น้องที่เดือดร้อนในชุมชนต่อไปได้ใช้ ดอกเบี้ยที่คิดนี่ก็คือคิด4% ซึ่งในส่วน 4% เนี่ยแบ่งเป็นทั้งหมด3ตัวก็คือ 2% ในเรื่องของ กองทุนรวมเพื่อจะให้กองทุนเนี่ยโตขึ้นส่วนอีก 1% เป็นเรื่องของกองทุนประกันความเสี่ยงแล้วก็สวัสดิการกับเกิดถึงตายนะคะ อีก 1% เป็นเรื่องของงบบริหารจัดการ ตอนนี้พี่น้องที่ได้ใช้ไปแล้วทั้งหมด6ชุมชนซึ่งช่วยไปทั้งหมดก็ประมาณ20กว่าหลังคาเรือนแล้วค่ะ ตอนนี้ที่เราคุยกันก็คือในเรื่อง 2% ที่กลับมาเนี่ยจะทำให้กองทุนโตขึ้น แล้วก็มันมีในเรื่องของการเงินออมในส่วนของที่อยู่ในกองทุนเมืองเนี่ยก็จะไหลเข้ามาในส่วนนี้และอีกส่วนนึงก็คือในเรื่องของดอกเบี้ยของธนาคารเราก็จะเอามาเข้าในกองทุนรวมทั้งหมด
กองทุนนี้จะนำไปสู่การให้คนมาเจอกันและเปลี่ยนแปลงชุมชนตัวเองเรื่องบ้านเรื่องที่ดินอันนี้คือเรื่องใหญ่15ชุมชนเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองคือมีรูปธรรมในชุมชนแล้วเกือบทุกชุมชนเพราะกองทุนนี้เป็นตัวที่ท้าทายให้เขากล้าที่จะลุกขึ้นมาทำเพราะระเบียบที่ยืดหยุ่นไม่แข็งตัวมากนักแต่ว่าคุยกันภายใต้เครือข่ายเมืองบางเขนแล้วก็ท้องถิ่นเองก็ได้ทำบันทึกความร่วมมือรับทราบเรื่องกองทุนว่าจะพัฒนากองทุนนี้ต่อหลังจากเราไปเชื่อมคณะกรรมการเมืองบางเขนแล้วก็มีรูปธรรมก็คือเขตเห็นว่าเรา พัฒนาแล้วสามารถสร้างโมเดลเป็นรูปธรรมได้เช่นเอาคนขึ้นจากคลองบ้าง พยายามที่จะเปลี่ยนสาธารณูปโภคที่ดีขึ้นบ้างเนี่ยเขตก็สนับสนุนตอนนี้ก็คือมีห้องสมุดชุมชนนะครับแล้วก็มีศูนย์เด็กก่อนวัยเรียนแล้วก็มีเรื่องของเขื่อนอีก15ล้านแล้วก็ชุมชนถัดไปอีก25ล้านก็ อันนี้คือสิ่งที่กระเทือนจากที่เราได้บูรณาการแผนร่วมกับ ภาคีท้องถิ่นได้นะครับมหาลัยก็มาช่วยกันออกแบบบ้าน มาช่วยกันคิดกันทำในเรื่องของ ให้ทาง ชุมชนได้มีชวนกันคิดผังชวนกัน มีวิถีชีวิตที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงจากกองทุนนี้นะครับ
กองทุนเพื่อการพัฒนาที่อยู่อาศัยเมืองบางเขน คือความกล้าหาญในการจัดการทุน เพราะเกิดขึ้นมาบนความศรัทธาเชื่อมั่นที่ว่า คนจนต้องช่วยคนจน ไม่มีใครมาช่วยคนจนได้ ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันเอง เช่นเดียวกับการสร้างกลไกเงินทุนหมุนเวียนระยะสั้น เพื่อให้ชาวชุมชนที่ยังติดขัดเรื่องการไหลเวียนของงบประมาณ สามารถเดินไปข้างหน้า เพื่อขับเคลื่อนโครงการบ้านมั่นคงได้
ชุมชนรุ่นใหม่พัฒนาได้เอากองทุนเมืองมา1,500,000เพื่อพัฒนากระบวนการโครงการนำร่อง 11 หลัง โดยใช้งบของกระบวนเมือง 11 หลัง ถ้าทางพช.อนุมัติสินเชื่อลงมา เราก็จะนำเงินอันนี้หมุนกลับคืนไปที่กระบวนเมืองบางเขน เพื่อให้ ชาวบ้าน ส่วนอื่นที่จะต้องการงบตัวนี้ไปใช้ก็ได้เอาไปใช้ได้ตามปกติ
ชุมชนสามัคคีร่วมใจนะคะ โครงการจริงๆเราจะสร้าง112หลังนะคะที่เรากะโครงการแต่ตอนนี้เราได้89หลังแล้ว ยังเหลืออีก17หลังเราก็ กู้จากกองทุนเมืองนะคะแล้วก็มาให้ พี่น้องในชุมชนเราได้ มาประกอบอาชีพ เพื่อจะได้มีเงินส่งบ้านตามปกติ
กองทุน เมืองนะครับที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วเราเริ่มเมื่อปี 2542 เรามีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมในคลองเนี่ยนะครับสังคมเขาก็ตาหน้าพวกเราว่าเป็นชุมชนแออัดเป็นแหล่งเสื่อมโทรม นะครับแล้วเราก็ไม่เข้าสวัสดิการภาครัฐไม่ถึง นะครับในช่วงที่ ปี 42 เราก็เลยรวมตัวกันทอดผ้าป่าขยะนะครับแล้วก็ได้เงิน ส่วน 180,000 กว่าบาทนะครับใน9คลองนะครับมาสร้างเรือที่เรานั่งอยู่
เรืออเนกประสงค์ลำนี้นะฮะวัตถุประสงค์ที่ใช้เรือนี่คืออันที่หนึ่งเราจะใช้ดูดซ่วมเพราะว่าอุจจาระในคลองทั้งหมดเนี่ยจะลงเขาจะระบายลงคลองทั้งหมดเลยเราก็จะมาแบ่งเบาภาระตรงนี้ของกทมนะฮะอันที่สองก็คือใช้เรือลำนี้ เป็นเรือสำหรับเก็บขยะในคลองนะฮะอันที่สาม รับแขกที่จะมาเยี่ยมเยียนเครือข่ายเรานะฮะ ใช้มาจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่าเครื่อง มันชำรุดเราขอเปลี่ยนใหม่เราได้งบจากกองทุนของ เครือข่าย เมืองเราเนี่ยนะฮะเอามาซื้อใหม่เลยราคา 60,000 บาท เมื่อเรามีบ้านมั่นคงเนี่ย เรามีกฎข้อบังคับว่าทุกหลัง ต้องมีถังดักไขมันโดยใช้งบจากกองทุนเมืองมาสนับสนุนโครงการตรงนี้
อีกหนึ่งมิติของกองทุนเพื่อการพัฒนาที่อยู่อาศัยเมืองบางเขน คือการไหลกลับของเงินทุนที่ถูกเชื่อมโยงไปสู่การจัดสวัสดิการชุมชนในระดับเขต และก่อให้เกิดกลไกการบริหารจัดการโดยภูมิปัญญาชาวบ้าน เพื่อให้กองทุนเติบโตอย่างยั่งยืน ที่สำคัญเป็นการสร้างจิตสำนึกร่วมกันของคนทั้งเมือง ให้เกิดวินัยในตัวเอง เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของคนทั้งเมือง จากกองทุนพัฒนาที่อยู่อาศัยแห่งนี้
สวัสดิการเริ่มจากเครือข่ายคลองบางบัวคณะกรรมการได้ประชุมกันแล้วบอกว่าแบบ มันเป็นสวัสดิการสำหรับผู้นำก็มีการเจ็บป่วยแล้วก็การเสียชีวิตเอาเงินตรงนี้ไปช่วยเหลือและต่อมาได้ขยายผลเป็นสวัสดิการระดับเขต โดยมี15ชุมชนมารวมกัน ตอนนี้มี เงินกองทุนอยู่ 750,000 ส่วนต่างจากกองทุนเมือง 4% กองทุนเมืองตัดมาให้เรา 1% ให้มาเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องตั้งแต่เกิดยันตายเกิดได้500แต่งงานได้500แล้วก็บวชได้500แล้วก็มีค่าเล่าเรียนของเด็กปีละ500แต่ว่าเด็กที่จะมาเข้ากองทุนต้องมีผู้ใหญ่มาสมัครก่อน10คนถึงจะให้เด็กต่อ1คนแล้วก็มีชมเอของผู้สูงอายุได้เดือนละ100บาทแต่ผู้สูงอายุก็ต้องมีคนที่ ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอะไรอย่างเงี้ยมา10คนถึงจะให้คนหนึ่ง แล้วก็ถ้าเผื่อกรณีเสียชีวิตได้ 4,000
แนวทางเพื่อไปสู่เป้าหมายการจัดการที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินของชุมชนท้องถิ่น โดยชุมชนท้องถิ่นมีปัจจัยหลักอย่างน้อย 4 ประการ คือ คน ทุน ที่ดิน และกฎหมาย
อันนี้กองทุนนี้สร้างศักดิ์ศรีให้กับคนจนแล้วก็ท้าทายคนจนว่าต้องลุกขึ้นมาแล้วต้องลุกขึ้นมาสมทบกองทุนจากครัวเรือนเลยจากสมาชิกรายคนเลยแล้วก็จากชุมชนแล้วมาที่เมืองนั่นคือพลังที่เห็นทั้งคนทั้งกองทุนเพราะว่ากองทุนนี้เป็นกองทุนที่ออกระเบียบและเป็นมติร่วมกันมาจากแต่ละครัวเรือนแต่ละกลุ่มย่อยแต่ละชุมชนแล้วมาร่างระเบียบการใช้กองทุนร่วมกันในระดับเครือข่ายเมืองบางเขน
สำหรับขบวนองค์กรชุมชนเมืองกองทุนเพื่อการพัฒนาที่อยู่อาศัยเมืองบางเขนเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงการรุกคืบของการพัฒนาแนวใหม่ ที่เน้นให้ชุมชนเป็นแกนหลัก และการบูรณาการทุนภายในองค์กรชุมชนเมืองบางเขน ที่เข้าร่วมโครงการบ้านมั่นคงเพื่อเชื่อมโยงไปสู่การแก้ปัญหาของชุมชนท้องถิ่นก็คือ ความท้าทายที่พิสูจน์แล้วว่าขบวนคนจนสามารถบริหารจัดการกองทุนเพื่อให้เกิดการจัดการตนเองของระบบชุมชนท้องถิ่นได้